ตั๋งโต๊ะโดนหลอกว่ามาเป็น ฮ่องเต้แทนพระเจ้าเหี้ยนเต้ ครั้นมาถึงประตูเมืองหลวง ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยพากันตั้งแถวรับตั๋งโต๊ะนอกประตูเมืองโดยพร้อมกัน ขาดแต่ลิยูซึ่งมาไม่ได้ ตั๋งโต๊ะก็เข้าสู่ทำเนียบสมุหนายก ฝ่ายลิโป้ก็เข้าเยี่ยมคำนับตามหน้าที่ ตั๋งโต๊ะปรารถนาเอาใจลิโป้ บอกว่าถ้าได้ราชสมบัติครั้งนี้จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ได้คุมทหารทั้งหมด ลิโป้แสร้งทำเป็นยินดี แล้วตั๋งโต๊ะก็ลาไป ค่ำนั้นเดือนหายกระจ่าง เด็กน้อยลูกชาวบ้านออกมาวิ่งหน้าเล่นเล่นหน้าทำเนียบ ร้องเพลงโศกเศร้าพร้อมๆกันว่าโอ้อนิจจาหญ้าเขียวๆ สักประเดี๋ยวก็พลันตันตายไวๆ ตั๋งโต๊ะฟังแล้วประหลาดใจถามลิซกว่า เด็กร้องเพลงโศกดังนี้ ท่านเห็นดีหรือร้ายประการใด ลิซกบอกว่านี่เป็นสุภนิมิตอย่างใหญ่หลวง หมายถึงแซ่เล่าจะสิ้น แซ่ตั้งจะรุ่งเรืองสืบไป ตั๋งโต๊ะมีความยินดียิ่งนัก ครั้นเวลาเช้า ตั๋งโต๊ะขึ้นรถจะเข้าวังด้วยความกระยิมใจ พอถึงกลางทางเห็นเต้าหญิงเต้าหยินคนหนึ่งสวมเสื้อยาว สีดำสวมหมวกขาว มือถือไม้รวกปลาย ผูกผ้าขาวเป็นธงเขียนอักษรไว้ว่าเขาปลายธงอีกด้านหนึ่งเขียนไว้ว่าเขาเหมือนกัน อักษรทั้งสองผสมกันอ่านว่าลี ส่วนผ้าขาวนั้นเรียกว่าโป้ จึงหมายถึงลีโป้ ที่เต้าหยินทำปริศนาเช่นนี้ หมายถึงจะเตือนว่าลิโป้จะฆ่าตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะสงสัยจึงถามลีซกว่า เต้าหยินทำปริศนาเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ลีซกใจไม่ดีรีบกลบเกลื่อนว่าเต้าหยินคนนั้นเสียสติ จะถือเอาเป็นเดียวดีเอาร้ายเอากับเต้าหยินคนนั้นไม่ได้ จึงไล่ออกเต้า เต้าจึงไล่เต้าหยินออกไปพ้นพ้นไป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  ครั้นตั๋งโต๊ะเข้าประตูวังลีซกออกอุบายให้ ให้ ทหารอยู่ข้างนอกห้ามเข้ามานะทหารนะทหารของตั๋งโต๊ะ แล้วลีซกนำตั๋งโต๊ะเข้าทำเนียบณที่นั่นตั๋งโต๊ะแลเห็นอ้องอุ่นและขุนนางทั้งปวงถือกระบี่อยู่ทุกคนกระบี่ ตั๋งโต๊ะจึงตกใจถามลีซกว่า เหตุใดขุนนางเหล่านั้นจึงถือกระบี่ลีซกไม่ตอบว่าอะไร เร่งชักรถม้าเทียบเข้าที่เสด็จออก อ้องอุ่นเห็นดังนั้นประกาศว่า ไอ้จอมกบฏมาแล้ว ไอ้จอมกบฏมาแล้ว ทหารของเราอยู่ที่ไหน พวกทหารที่ซุ่มอยู่ จึงวิ่งกรูเข้าแทงตั๋งโต๊ะด้วยทวนตั๋งโต๊ะถูกแทงที่หน้าอก ล้มลง รำลึกถึงลิโป้ได้จึงร้องว่าลิโป้อยู่ไหนช่วยพ่อด้วย ลิโป้กระโดดเข้าประชิดตั๋งโต๊ะแล้วร้องว่า กูอยู่นี่ มึงเป็น ศัตรูราชสมบัติ มาร้องให้กูช่วยไปใหญ่ ว่าแล้วลิโป้พุ่งทวนไป ถูกตั๋งโต๊ะที่ซอกคอทะลุตกรถตาย แล้วกระชาก เข้าตัดศีรษะของตั๋งโต๊ะและประกาศว่ามีพระบรมมีพระบรมราชโองการให้ประหารชีวิตตั๋งโต๊ะ ข้าทำสำเร็จแล้ว บรรดา บรรดาขุนนางที่อยู่ที่นั่นก็เปล่งเสียงถวายพระพรอย่างอึงมี่ ลิโป้จึงร้องว่า ซึ่งตั๋งโต๊ะ ทำการกบฏทั้งนี้เพราะลิยูเป็นตัวการเสี้ยมสอน ผู้ใดอาสาไปจับลิยูมาได้ ลีซกขอรับอาสา พลันลิยูกับลูกเมียก็ถูกจับประหารทั้งสิ้น แล้วอ้องอุ่นก็สั่งให้ ทหารเอาศพตั๋งโต๊ะไปตระเวนรอบเมือง แล้วเอาหัวเสียบประจานไว้ที่ทางทางสามแพร่ง เอากุดใส่ลงสะดือศพ จุดไฟตามอย่างตะเกียงจุดไฟที่สะดือตามอย่างตะเกียง สมัครพรรคพวกของอ้องอุ่นก็มาถมน้ำลายใส่และเตะหน้าศพของตั๋งโต๊ะจนแหลกละเอียด วันเดียวกันนั้นอ้องอุ่นก็ให้ลิโป้ลิซก ฮ่องอูโก คุมทหารห้าเมืองไปลุมล้อมฆ่าสมัครพรรคพวกของโต๊ะตั๋งโต๊ะที่เมืองใหม่ และให้ริบทรัพย์สินทั้งหมดมาไว้ในคลัง ฝ่ายลิฉุยกุยกีเตียวเจ ซึ่งตั๋งโต๊ะให้รักษาอยู่ที่เมืองใหม่ครั้นรู้ว่าตั๋งโต๊ะตายแล้วก็พาทหารสามพันหนีไปอยู่ที่เมืองเซียงใส ครั้นลิโป้มาถึงเมืองใหม่ ก็ทรงไปรับเตียวเซียนมาไว้เคียงข้าง แล้วสั่งให้ฆ่ามารดาตั๋งโต๊ะผู้ชรากับญาติ มิตรของตั๋งโต๊ะโดยทั้งสิ้นนางบำเรอเก้าร้อยเก้าร้อยคนนั้นส่งให้กับบิดามารดาของเขาเหมือนดังเคยแล้วลิโป้ขนทรัพย์สินทั้งหมดมาในเมืองใหม่เอาไปให้อ้องอุ่นที่เมืองหลวง อ้องอุ่นจึงเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นแจกแก่ทหารทุกคน แล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงขุนขุนนางทั้งปวงเพื่อเฉลิมฉลองความมีชัย เมื่ออ้องอุ่นขุนนางผู้ใหญ่ ลวงลิโป้มาเป็นเขยแล้ว และลิโป้ฆ่าตั๋งโต๊ะบิดาเลี้ยงของตนแล้ว ก็ห้ำหั่นสมัครพรรคพวกผู้จงรักภักดีของตั๋งโต๊ะอย่างถอนรากถอนโคน ในบรรดาสาวกของตั๋งโต๊ะนั้น มีเพียงซัวหยงผู้เดียวที่กล้าร้องไห้ต่อศพของตั๋งโต๊ะต่อทานกำนัน ทหารจึงไปรายงานรายงานให้องค์อุ่นทราบองค์อุ่นเป็นผู้ใหญ่โกรธจึงสั่งให้ทหารไปจับตัวซัวหยงมา องค์อุ่นตะคอกว่า ตัวเจ้าเป็นขุนนางในพระเจ้าเฮียนเต้ ตั๋งโต๊ะเป็นศัตรูราชสมบัติจึงถูกทหารฆ่าเสีย เหตุใดเจ้าจึงร้องไห้กับตั๋งโต๊ะ ฮะบอกมาสิ เจ้าจะเข้าด้วยกบฏกระนั้นหรือ อันหัวหยงนั้นเป็นคนมีปัญญามีความรู้ และเป็นปราชญ์ในวิชาประวัติศาสตร์พงศาวดาร และคุกเข่าคำนับอองอุ่นแล้วว่า ข้าพเจ้าเป็นโง่คนโง่เขลาเบาปัญญา ข้าพเจ้าเป็นคนโง่โง่มากๆ จะหาเข้าด้วยผู้ผิดนั้นหาไม่ได้ ความจงรักภักดีของข้าพเจ้าต่อแผ่นดินย่อมเหนือกว่าตั๋งโต๊ะ ที่ข้าพเจ้าร้องไห้รัก ที่ข้าพเจ้าร้องไห้รัก ก็ด้วยคิดถึงคุณตังของตั๋งโต๊ะ ข้าพเจ้ามาตั้งเอาข้าพเจ้ามาเป็นขุนนางใช่ความคิดอื่นใดไปยิ่งกว่านี้ก็หาไม่ อันโทษผิดของข้าพเจ้านั้นร้ายแรงนัก ข้าพเจ้าไม่ได้อะไรแก่ชีวิต คิดเสียดายเพียงแต่ว่า พงศาวดารยังไม่สำเร็จ ขอให้ท่านโปรดไว้ชีวิตข้าพเจ้า ให้ตัดเท้าข้าพเจ้าเสียแทนตัดหัว ข้าพเจ้าก็จะอุตส่าห์ทำราชการสนองพระคุณพระดินแผ่นดินต่อไป บรรดาขุนนางทั้งปวงเห็นซัวหยงมีใจซื่อสัตย์ต่างก็มีความสงสาร จึงชวนกันขอไว้ชีวิต พระราชครูม้าหยิดกระซิบบอกแก่อองอุนว่า อันซัวหยงผู้นี้เป็นคนมีสติปัญญา ตั้งหน้าตั้งตารับราชการด้วยความภาคเพียร มีผู้คนเคารพนับนับถือเป็นอันมาก ควรจะไว้ชีวิตให้แต่งพงศาวดารสืบไปเพื่อประโยชน์แก่แผ่นดิน ซึ่งท่านจะฆ่าเสียตามตามโทษนั้น ย่อมมีความสมควรอยู่ แต่ราษฎรทั้งปวงจะคอรหานินทาว่าท่านขาดความเมตตา อองอุ่นเป็นผู้ใหญ่จึงตอบว่า บ้านเมืองเป็นจราจลเพิ่งสงบวันนี้ พระเจ้าเฮียนเต้ก็ยังทรงพระเยาว์อยู่ ซัวหยงนั้นมีสติปัญญา มีความรู้มากก็จริง แต่อาจจะใช้ปัญญาความรู้นั้นเขียนพงศาวดารใส่ร้ายกล่าวโทษแก่พวกเราได้ ให้คนนั้นดูให้คนข้างหลังดูหมิ่นเหยียดหยาม มีผลร้ายต่อมากกว่าผลเสีย มีผลมีมีผลร้ายมากกว่าผลดี ม้าหยิดฟังดังนั้น ก็เสียใจจึงถอยหลังออกมา แล้วกล่าวแก่ขุนนางทั้งปวงว่า อ้องอุ่นไม่คิดถึงการภายหน้า ธรรมดาของแผ่นดิน หากมีผู้มีสติปัญญามีความรู้ และยังยังมีดีอยู่บ้างก็ฆ่าเสีย ไม่ช้าเมืองนั้นก็มีพลันอันตราย หายืนยาวไม่ อ้องอุ่นจึงให้เอาตัวซัวหยงไปจำคุกไว้ แล้วสั่งให้ผู้คุมทรมานสาหัสจนตาย ขุนนางและอาณาประชาราษฎร์รู้ข่าวว่าซัวหยงตายแล้ว ต่างร้องไห้ด้วยความสงสารในความซื่อของเขาและความจงรักภักดีของซัวหยงเป็นอันมาก ฝ่ายลี่ฉุยกุยกีกุยกีเตียวเจหวนเตียว ซึ่งทิ้งเมืองใหม่ไปอยู่ที่เมืองเซียงไส ปรึกษากันแต่งหนังสือให้คนถือไปถึงอ้องอุ้น ขออ่อนน้อมสวามิภักดิ์ด้วย และสารภาพว่า ซึ่ง ซึ่งได้เป็นพวกตั๋งโต๊ะนั้นเนื่องด้วยความจำเป็น จึงขออภัยโทษสักครั้ง ข้าพเจ้าจะขอกลับมารับราชการด้วยกับท่านสืบไป อ้องอุ้นเห็นหนังสือนั้น ถึงว่า ซึ่งตั๋งโต๊ะกำเริบก็เพราะลิฉุยกุยกี เตียวเจหวนเตียวเป็นตัวกำลัง ถ้าจะให้นิรโทษกรรมกับคนอื่นๆเราอาจจะยอม แต่ห้าคนนี้เรายอมไม่ได้ ต้องเอาตัวมาฆ่าเสีย ผู้ถือหนังสือจึงเอาเนื้อความนี้ไปบอกลิฉุยกุยกี เตียวเจหวนเตียว ตามคำของอ้องอุ้น คนทั้งสี่จึงปรึกษากันว่า ทั้งทั้งที่เรายอมสวามิภักดิ์ อ้องอุ้นยังมิยอม ถ้าเช่นนั้นต่างคนต่างหนีเอาตัวรอดกันเถิด ขืนอยู่ก็คงตาย ฝ่ายกาเซียง ซึ่งเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วย จึงท้วงขึ้นว่า ที่ท่านจะคิดหนีนั้นก็ไม่พ้น ไม่ว่าจะหลบไปอยู่ที่ใด เขาคงจะตามไปจับจนได้ ควรที่จะสู้ให้ถึงที่สุด ถึงตายก็ยังมีเกียรติ ขอท่านจงเกลี้ยกล่อมชาวเมืองเชียงใส ให้เข้ากองทัพกับเรา แล้วยกไปตีพระนครเตียงหัน ได้พระนครเตียงหันแล้วจับอ้องอุ้นฆ่าเสีย ท่านทั้งสี่ย่อมได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน แม้ไม่สมคิด ก็พากันไปหนี ยังมีช่องทางอื่นๆอีกเยอะ ลิฉุย กุยกี เตียวเจ หวนเตียว กาเซียง เห็นชอบด้วยความคิดนี้ของกาเซียง จึงแต่งทหารซึ่งเป็นนักพูดออกไปปราศัยกับชาวเมืองเซียงใสว่า บัดนี้อ้องอุ้นได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว จะยกทัพมาฆ่าพวกเราทั้งหลาย ซึ่งหาความผิดมิได้นั้นให้เสียสิ้น ฆ่าเราหมดเลย ฆ่าเราไม่ให้เหลือ ถ้าผู้ใดขืนต่อสู้ ขอให้เข้ามา ถ้าผู้ใดคิดต่อสู้ ขอให้เข้ามาในกองทัพ ช่วยกันปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรา ชาวเมืองเชียงใสแจ้งดังนั้นก็พากันตกใจ เห็น เห็นว่าสู้ตายยังดีกว่าตายเปล่า จึงชวนกันมาเข้ากองทัพประมาณ สิบห้าหมื่น สิบห้าหมื่นก็แสนห้า แสนห้าก็เยอะอยู่เป็นกองทัพที่ใหญ่อยู่ ลิฉุยจึงยาตราทัพไปสู่พระนครเตียงอัน ครั้นไปถึงกลางทาง พบฮิวฮูบุตรเขยของตังโต๊ะคุมทหารอยู่ห้าพัน จะไปแก้แค้นอ้องอุ้น ลิฉุยจึงให้ฮิวฮูเป็นกองหน้า ฝ่ายอองอุ่นรู้ข่าวดังนั้น จึงให้แม่ทัพ จึงให้ลิโป้เป็นแม่ทัพป้องกันพระนครเตียงอัน ให้ลิโป้ คุมลิซกออกทหารไปออกรบ ตกตอนกลางคืนประมาณสองยาม งิวงูบุตรเขยของตังโต๊ะยกทหารปล้นค่ายลิซก ฆ่าทหารหลวงเสียเป็นอันมาก ลิโป้โกรธโกรธมาก ให้เอาลิซกไปตัดศีรษะเสีย แล้วเสียบประจานไว้ณประตูเมือง รุ่งเช้าลิโป้ออกรบกับงิวงู งิวงูสู้ไม่ได้แตกหนีไป พอตกกลางคืนนายทหารในกองทัพคิดทรยศ ตัดศีรษะงิวงูส่งไปให้ลิโป้ ฝ่ายลิโป้ครั้นได้ชัยชนะต่องิวงูก็ยกทัพออกไปรบกับลิฉุยกุยกีเตียวเจหวนเตียว ที่นอกเมืองลิฉุยกุยกียั่วรบกับลิโป้ได้สามวันสามคืน แล้วส่งกองทัพเตียวเจหวนเตียว วกตีเข้าพระนครอีกครั้งหนึ่ง พรรคพวกของตังโต๊ะที่อยู่เมืองหลวงทั้งสี่ด้านออกรับลิฉุยกุยกีเตียวจีพรรคพวกของตังโต๊ะเดิมๆนะครับก็เปิดประตูเมืองรับทั้งสี่ด้านเลย ทั้งสี่ด้าน พรรคพวกของ ลิฉุยกุยกีเตียวเจหวนเตียวหวนเตียวก็เข้าเมืองได้ ลิโป้เห็นเหลือกำลังจะแก้ไขจำต้องทิ้งเมืองจึงเข้าไปรายงานต่ออ้องอุ่นว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก การที่จะต้านทานนั้นไม่ไหวเสียแล้ว ขอท่านเร่งขึ้นม้าหนีเอาตัวรอดไปก่อน แล้วค่อยคิด การแก้ไขกันต่อไป ยังไงล่ะทีนี้ ใครเขา เขายอมแพ้แต่เขายอมแพ้แต่ไม่ยอมจะฆ่าเขานี่เขากลับสู้กลับจนชนะ อ้องอุ่นตอบว่า เดิมท่านกับข้าพเจ้าคิดการทำการพลิกแผ่นดิน จะดำรงจะทำนุบำรุงบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสิทธิ์เป็นสุข พอสมคิดแล้วบัดนี้เกิดเหตุซ้อนขึ้นมาด้วยด้วยพวกของตังโต๊ะซึ่งเหลืออยู่ ซึ่งข้าจะพระเจ้าจะหนีรอดนั้นจึงมิควร ถึงการตายของข้าเอา เป็นไว้เป็นชื่อเสียงไว้ภาคหน้าท่านจะไปก็ไปเถิด แล้วช่วยแจ้งแก่หัวเมืองต่างๆว่า ข้าพเจ้าขอฝากแผ่นดินนี้ไว้ ขอให้ช่วยกันทำนุบำรุงและขอให้ยกกองทัพมาจำกำจัดศัตรูราชแผ่นดินให้สิ้นด้วย ฝ่ายลิโป้พยายามอ้อนวอนอ้องอุ้นเป็นหลายครั้งหลายคราให้หนีไปด้วยกัน แต่อ้องอุ้นไม่ไป พอเห็นแสงเพลิงซึ่งฝ่ายชนะจุดเผา ขึ้นหลายตำบล ลิโป้เห็นจวนตัว จำละทิ้งครอบครัวเสีย ควบม้าพาทหารร้อยเศษหนีไปเมืองลำหยง อ้องอุ้นรีบเข้าไปในพระราชวังกับพระเจ้าเฮียนเต้ ที่ตำหนักพระหอสูง ฝ่ายลิฉุยกุยกี เตียวเจหวนเตียว นำทหารฆ่าฟันขุนนางฝ่ายทหารอ้องอุ้นเสียเป็นอันมาก แล้วยกกำลังเข้าไปในพระราชวัง พอเห็นฉัตรเหลือง ที่พระตำหนักหอสูง จึงร้องถวายพระพรว่าวันซุย ซึ่งแปลว่า ทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี พระเจ้าเฮียนเต้จึงตรัสถามว่า ท่านอุกอาจเข้ามาในที่นี้ โดยไม่ได้โดยไม่ได้มีพระบรมราชโองการ มีประสงค์สิ่งใด ลิฉุยกุยกีทูลว่าข้าพเจ้าทั้งปวง ทำการนี้ใช่ได้ใช่ว่าจะคิดกบฏต่อพระองค์หาไม่ได้ เดิมตั๋งโต๊ะเป็นสมุหนายกได้ทำนุบำรุงแผ่นดิน อ้องอุ้นคบคิดกับลิโป้ฆ่าท่านสมุหนายกเสีย ข้าพเจ้าจึงเข้ามาหาหวังจะฆ่าอ้องอุ้นเพื่อแก้แค้น ถ้าพระองค์ทรงเมตตาส่งอ้องอุ้นให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็จะพาทหารถอยกลับไป อ้องอุ้นเมื่อได้ยินลิฉุยกุยกีว่าดังนั้น จึงทูลพระเจ้าเฮียนเต้ว่า ข้าพเจ้ามีความสัตย์ซื่อสัตย์สุจริตต่อพระราชบัลลังก์ จึงฆ่าตั๋งโต๊ะเสีย บัดนี้ลิฉุยกุยกีต้องการตัวข้าพเจ้า ครั้นข้าพเจ้าจะรักชีวิตบิดพลิ้วอยู่ก็อาจเกิดอันตรายแก่พระองค์ ข้าพเจ้าขอเอาชีวิตไปให้ลิฉุยกุยกีฆ่าเสีย สนองพระคุณขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด พระเจ้าเฮียนเต้สงสารอ้องอุ้นจนน้ำพระเนตรไหล ทันใดนั้นอ้องอุ้นกระโจน ลงทางช่องพระแกลไปประจันหน้ากับลิฉุยกุยกีแล้วร้องว่าตัวกูอยู่นี่ มึงจะทำอะไร ก็เชิญมา ลิฉุยกุยกีก็ชักดาบออกจากฝักพร้อมกันแล้วถามว่า ท่านตั๋งโต๊ะมีความผิดด้วยสิ่งใด มึงจึงคบคิดกับไอ้ลิโป้ฆ่าเสีย อ้องอุ้นตวาดว่า ความผิดของไอ้ตั๋งโต๊ะเต็มฟ้าเต็มแผ่นดินเต็มแผ่นดินโลก ใครจะพรรณนาหาความชั่วชั่ว ก็ไม่หมดเพราะความชั่วไอ้ตั๋งโต๊ะมันมัก มันมากนัก มันตายเสียแล้วก็ดีอาณาประชาราษฎร์ก็ อยู่เย็นเป็นสุขเพียงใดมึงก็ย่อมเห็นอยู่แล้ว ลิฉุยกุยกีจึงว่าเราสี่คนมีหนังสือมาอ้อนน้อมอ่อนน้อมสวามิภักดิ์ขอทำราชการด้วยมึง มึงมิยอมและจะจับพวกเราฆ่าเสียเรามีความผิดประการใด อองอุนตวาดตอบกลับมาว่า ซึ่งกู ซึ่งกูมิเอามือทั้งสี่ทำราชการด้วยนั้น เพราะมึงเป็นกบฏ กูกลัวแผ่นดินจะเป็นอันตราย บัดนี้มึงก่อการร้ายขึ้นถ้าปรารถนาสิ่งใด จงเร่งทำเถิดกูหากลัวตายไม่ ลิฉุยกุยกีได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงเอาดาบฟันอ้องอุ่นถึงแก่ความตาย อยู่แทบเท้าทหารแล้วให้ทหารจับตัวภรรยาพี่น้องของอ้องอุ่นฆ่าเสียสิ้น ดังนั้นพระนครเตียงอันก็ตกตกอยู่อยู่ในมือของลิฉุยกุยกี เมื่อประหารอ้องอุ่นตายแล้วลิฉุยกุยกีก็ปรึกษากันว่า เราทำการล่วงมาถึงขั้นนี้แล้วจะทำครึ่งครึ่งกลางกลางนั้นไม่ได้ ควรฆ่าพระเจ้าเฮียนเต้เสีย และตั้งวงกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ถึงจะชอบ เตียวเจ หวนเตียว ได้ฟังดังนั้นจึงห้ามว่า บารมีของพวกเรายังไม่พอ ขืนทำเช่นนั้นพวกหัวเมืองต่างๆและอาณาประชาราษฎร์ก็คงไม่ไม่ยอมด้วยกับเรา ต่างฝ่ายจะยกทัพเข้ามารุกป้งกับพวกเราเป็นอันมากเป็นอันมาก ไหนไหนเลยที่เราจะสู้ได้ ให้เราเทิดทูนพระเจ้าเฮียนเต้ไว้ แล้วขจัด พวกข้าราชการบริพารที่ไม่ใช่พวกเราออกไปเสียให้หมด และพระเจ้าเฮียนเต้ก็ตกอยู่ในมือในมือเรา